อ่ะนะครับวันนี้ผมยังอยู่อำเภอห้วยผึ้งอยู่นะครับเดี๋ยวมา <laughs> อัปเดตกันนะฮะพอดีผมถ่ายคลิปเนี่ยฮะรถอยู่นี่นะ มีอยู่สิบกว่าคันนะฮะสิบกว่าคันนะครับมีบิ๊กเอ็มมีฟอนเทียไม่ไม่ใช่ฟอนเทียหรอกเป็น รถตู้นะฮะอะไรนะฮะรื้อได้ทุกชิ้นส่วนนะ นะฮะถ้าใครมาก็ อ่าโทรสอบถามนะครับ หรือว่าไล่ดูนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่อาจจะไม่ค่อยได้ ดูเท่าไหร่มันยาวบางทีบางคลิปนะเนี่ยคันนี้ก็ขับได้นะครับนี่ ที เอฟ อาร์ นะฮะรถเก๋งนะฮะเดี๋ยวส่วนหนึ่งนะอยู่ตรงข้างหน้านะครับ อยู่อำเภอห้วยผึ้งนะอยู่ข้างหน้าเส้นถนนสองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะฮะก็เส้นห้วยผึ้งนาคูนะฮะผม ถ้าผ่านไปก็ติดกับโรงน้ำแข็งเปรมมงคลนะพอดีเขาถามมา เยอะอยู่อย่าเข้าใจผิดนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับเพราะว่า มันมีอยู่นะฮะข้างในมันจะมีอยู่หลายคันอยู่นะครับรถ <coughs> ถ้าถ้าถ้ามา ข้างหลังเมื่อกี้นะครับถ้าเดินมาก็จอดรถข้างหน้าแล้วก็เดินมาข้างหลังนะถ้าไม่มีคนอยู่นะฮะเพราะว่ามันอยู่หลายที่นะฮะคนน้อยแต่อยู่หลายที่นะฮะ เนี่ย บ้านก็ปกติก็จะอยู่นี่นะฮะ แต่อันนั้นไปซื้อไว้นะฮะที่อยู่ตรงนั้นก็เลยย้ายออกไปนะฮะย้ายออกไปอยู่ตรงโน้นแต่รถเนี่ยมันเต็มแถวนี้ผมก็เลยเอาออกไปอันนี้จอดจอดบ้านญาตินะไม่ใช่บ้านตัวเองตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะรื้อได้หมดนะ หรือใครจะมาเหมานะฮะมาเหมาก็ได้นะ มีอยู่ประมาณสามสิบรายการสามสิบสองรายการเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีรถพวกนี้นะฮะรื้อได้ทุกชิ้นส่วนนะ เครื่องไหนที่ หายากๆก็ลองเข้ามาดูนะฮะลอง ลองเข้ามาดูนะใครอยู่แถวอำเภอห้วยผึ้งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์ นะมารื้อเอาเลยเนี่ยตู้ทรงตู้สีไปทำเสาลงสาลี่นะรถกระบงกระบะ นะ เอ็น วี เอ็น วี ขี่ไม่ได้นะฮะเขารื้อเครื่องละ ขายแยกอะไรนะฮะ เนี่ย เนี่ยนี่ดัตสันใส่คอ กระจงกระจกอันไหนหายากๆนะผมเก็บสะสมนะ ตรงนี้หรือว่าจะเหมานะฮะเหมาข้างหลังนะข้างหน้าผมไม่เหมานะเพราะว่าผมมันเดินหลายที่นะเพราะว่าก็เลยอยากออกย้ายออกไปข้างนอก นะฮะอยากย้ายออกไปข้างนอกแต่ ก็เลยไม่อยาก ขี้เกียจนะฮะขี้เกียจย้าย <laughs> เลยว่าจะเหมาเหมาบ้างนะตัวนี้ เนี่ยมันจะมีรถอยู่นี่ประมาณ ตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบเอ็ดรายการนะฮะอยู่นี่ รื้อหมดนะสามหงสามห่วงพวกนี้ ใครหาปั๊มตรงปั๊มติ๊กนะรถเก๋งที่ยังใช้อยู่นะฮะ ลองมาดูครับตัวนี้พอมีบ้างนะ อ่ะแล้วก็จะเดินมาทางนี้นะพอพอพอข้างหน้าใช่ไหมจอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินมานะฮะเดินมาถึงตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้ก่อนนะ บอก เดินมาตรงนี้ก่อนบ้านหมาหลังนี้มันจะหลอยมันจะชอบกัดหลายตัวอยู่ นะต้องต้องเดินมาตรงนี้นะฮะแต่บ้านผมเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอกครับอันนี้บ้านแฟนบ้านแฟนไม่ใช่บ้านผมหรอกผมไม่มีบ้านหรอกผม <laughs> นะก็เดินเข้ามาตรงนี้นะฮะเดินเข้ามาแล้วก็แวกเข้านี่นะอย่าเดินไปตรงโน้นนะเพราะว่าหมามันจะกัดนะฮะลองหมามันกัดนะ นี่ฮะตรงนี้ผมก็ จะมีรถจอดอยู่นะฮะอยู่นี่ นี่หมา นี่นี่นี่หมาเห็นไหม มันจะมานอนอยู่นี่ ขนาดผมยังโดนกัดเลย นะเอา เนี่ยมันจะมีพวกนี่สามห่วงอะไรนี่ อะไรพวกนี้รถกงรถเก๋งนะ นี่มีหลายรุ่นหลายสไตล์อยู่ นี่แชมป์พวกนี้รื้อได้หมดทุกชิ้นส่วนนะครับ เนี่ยรถพวกนี้ ขี่ได้นะนี่คันนี้ก็ ล้อมงล้อแม็กพวกนี้นี่ ใส่โคน อันนี้ก็ไม่มีล้อไม่มีอะไรแล้วโอ้ไปหมดแล้วนี่ อันนี้ <laughs> นะเนี่ย นี่ฮีโร่คันนี้ก็รื้ออะไรแล้วนะ ก็จะเอาออกไปข้างนอกมั้งนะ นี่รื้อหมดนะครับเครื่องเกียร์มีหมดนะบิ๊กเอ็มคันนี้ก็มีทะเบียนนะนี่ ถอดกระบะขายไปแล้ว นะ ล้อแม็กเล็บเหยี่ยวด้วย <laughs> รอยเลียนแบบเล็บเหยี่ยวเครื่องดีเลยนะตอนนี้ขับได้อยู่ตอนผมซื้อมา แต่ตอนนี้ก็มันนานแล้วนะฮะ นี่กว่าจะได้ขายนะ ก็นานอยู่นะ นี่ ยางพวกนี้ขอบสิบห้า ถอดได้นะฮะนี่ อู้ถังน้ำมันเฮ้ย เฮ้ย สมบัติปะเนี่ย เฮ้ย ใช่ไหมนี่ เห็นไหมครับ ผมถอดกระบะออกไปนี่ อย่าบอกนะ ทำไมมันขาวๆอย่างนี้ ไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่ครับ หรือว่าใช่ อ๋อ ใช่ว่ามันเป็น มันเป็นสเตนเลสหรือว่าเป็นเหล็ก แต่น่าจะเหล็กแล้วมั้งนี่เริ่มสนิมกินแล้วเพราะว่าถังน้ำมัน ส่วนมากมันจะมีปัญหาเรื่องนี่ฮะมันจะดินมันจะมาลงตรงนี้นี่ นี่ฮะดินมันจะลง จะมาเข้าตรงนี้แล้วมันจะผุนะฮะทำให้กองมันตันบ่อยนี่ ใช่ไหมนี่ ทำไมมันขาวอย่างนี้ล่ะ ต้องเอาเหล็กดูดมาดูดนะถ้าเป็นสเตนเลสนี่โอ้โห หายากนะ ถังน้ำมันบิ๊กเอ็มสเตนเลสไม่เคยเจอเลย นะฮะโอ้เนี่ยไม้คานบิ๊กเอ็มเนี่ย ถอดได้นะถอดได้ครับถอดไม้คานคู่หนึ่งเลย นี่เฟืองท้ายสวยๆอยู่ เอ้าตรงนี้ก็มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดประมาณ ยี่สิบคัน นะประมาณยี่สิบคัน ยี่สิบรายการ ก็รื้อหมดนะลงตรงลงตักนะสามห่วง นี่อีคา กระจงกระจกหน้ากระจกหน้ามาถอดเอานะถอดไม่เป็นนี่เล่มมีเล่มอยู่นะ นี่ฮะเครื่อง มีหลายคัน นี่ตรงนี้จะเป็นบัดดี้ที่ผมเอาออกไปแล้ว นี่ สามห่วงเอ้ยเอ้ยอะไร รถตู้บัดดี้เฟืองทองเฟืองท้ายมีครบเหรอ นะฮะนี่ รถรุ่นอะไรไม่รู้ จอดอยู่ร่มมะขามไปแล้วเนี่ย พังหมดละ นะก็เดินมาดูนะครับ ก็ขับรถมาดูได้นะ นี่กระดาษไลเกอร์คัสซีสวยอยู่ ก็มี หลายคันอยู่นะครับพอก็ลองมาดู อยู่ที่ห้วยพึ่งนะครับ ไปมันจะติดลิขสิทธิ์ผมได้ยินเสียงเพลงแล้ว นะ ถ่ายนานไม่ได้นะฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอ้าก็ ลองมาดูครับ อยู่ที่ห้วยพึ่งนะ มีหลากหลายรุ่นหลายสไตล์ นะอะไรตรงนี้ใคร อะไรรถเก่งเนี่ยใครหายากๆก็ลองทักมา ถ่ายรูปตัวอย่าง แล้วก็ รูปรถนะฮะแล้วก็อะไรตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมีไหมเพราะรถเก่งผมก็ไม่สันทัดเท่าไหร่หรอกนะฮะ มัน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 หลายรุ่นหลายยี่ห้อ นะฮะ ลองถ่ายรูปมาเดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันมีไหมอยู่ที่ร้านอย่างเงี้ยถ้ามีก็เดี๋ยวจะให้เขาส่งให้ก็ได้อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ ทางแฟนเพจทาง YouTube YouTube ตอนนี้ก็คนก็ไม่ค่อยได้ดูกันแล้วมั้ง หรือมันปิดกั้นนะ น่าจะปิดกั้นของผมละไม่ค่อยมีคนดู นะคนดูหลัก หลักพันคนติดตามสองแสนกว่าคน นะ ก็ลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะดู คลิปแล้วมาเห็นอะไร อย่างนู้นอย่างนี้นะฮะเผื่อ ชอบนะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงด้วยก็ได้นะครับความรู้ผสมความรู้เล็กๆน้อยๆมีปะปนไปขายของบ้างเฮฮาบ้างนะฮะ ทำบุญบ้าง นะไม่ว่ากันนะฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ สโลแกนเหมือนเดิมนะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ